สวัสดีครับนะครับ นักเรียนชั้นป .4 นะครับ วันนี้ก็มาพบกับ KruMay อีกแล้วนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของแบบฝึกหัดหน้าถัดไปนะครับ การค้นหาข้อมูลหรือเรียกว่า Search Engine นะครับ นักเรียนก็เปิดหนังสือหน้า 61 นะครับ ประกอบ ทีนี้มาดูเนื้อหาข้างในเป็นยังไงนะครับ แบบฝึกหัดนะครับ เขาบอกว่ารวม นักเรียนนะครับ ร่วมกันสนทนานะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่าเคยใช้งานอินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูลอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เขียนลงไปในแผนผังความคิดนะครับ อันนี้ในส่วนนี้คือ นักเรียนล็อกเขียนลงไปเลยนะครับ ว่านักเรียนเคยค้นหาข้อมูลอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น อาจจะค้นหาเกี่ยวกับ ข้อมูลโทรศัพท์มือถือ ค้นหาเกี่ยวกับอะไรบ้าง หนังสือการ์ตูนนะครับ วิธีการทำอาหาร หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ อันนี้เนาะอยู่ที่หนูนะครับว่านักเรียนแต่ละคนนะครับ ว่าหนูเคยค้นหาใน Google นะครับเนี่ยหนูเคยเปิด Google ไหมเนี่ยเห็นไหมตามแบบนะครับ เคยกด Google ไหมครับ ก็เคยค้นหาอะไรบ้างนักเรียนก็ใส่ไปในนี้นะครับ อันนี้ ตามที่หนูค้นหานะครับ ตามสบายนะครับ ทีนี้ต่อมา มาดูในส่วน 5.1 นะครับ 5.1 ก็คือข้อมูลที่เคยค้นหาเหล่านี้นักเรียนมักจะเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตด้วยวิธีใด เพราะเหตุใดนะครับ ตรงนี้ครูก็ไม่เฉลยให้นะครับ เพราะว่าจะอธิบายให้ฟัง อยู่ที่นักเรียนแต่ละคนว่า หนูเคยเข้าใช้อินเทอร์เน็ตด้วยวิธีใดบ้างนะครับ บางคนก็ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ บางคนใช้โทรศัพท์มือถือ บางคนก็ใช้แท็บเล็ตนะครับ แล้วก็บางคนก็อาจจะใช้เรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ การเข้าใช้เป็นยังไง อาจจะเข้า Google นะครับ ก็อาจจะพิมพ์คำว่า google.com แล้วก็พิมพ์คำ search เข้าไปนะครับ พิมพ์คำ search เข้าไปแล้วก็ค้นหาคำที่หนูต้องการนะครับมันจะเข้าในข้อนี้เลยว่า ข้อมูลที่เคยค้นหานะครับ นักเรียนมักจะเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตด้วยวิธีใด เพราะเหตุใด อันนี้แล้วแต่นักเรียนนะครับว่าจะสรุปยังไงนะครับ บางคนก็ถนัดในการใช้โทรศัพท์ บางคนก็แท็บเล็ตนะครับ บางคนก็คอมพิวเตอร์นะครับ ลองสรุปลงมาในข้อนี้นะครับ ทีนี้ต่อมา หลังจากที่นักเรียนทำสรุป2ข้อนี้แล้วนะครับ เนาะการค้นหาข้อมูลหนูก็ใส่ลงไปใน mind map ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อธิบายวิธีการใช้งานนะครับ ตรงนี้ ใส่เหตุผลให้ด้วยนะครับ หน้าถัดไปเลยนะครับ ในนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ นักเรียนนะครับ เรียงลำดับขั้นตอนการค้นหาข้อมูลบนเว็บไซต์นะครับ นี่เขาจะมีเว็บมาให้เลยเนี่ย Google นะครับ ก็จะพิมพ์ https นะครับ :// w w w นะครับ Google Google นะครับ .co.th ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็น coth ก็ได้ จะใช้เป็น .com ก็ได้นะครับ โดยการนำตัวอักษรหน้าข้อความที่กำหนดให้นะครับ แล้วก็มาเขียนลงในแผนผังความคิด เขาก็จะมีมาให้เป็นขั้นตอน อะไรเป็นขั้นตอนที่ 1 อะไรเป็นขั้นตอนที่ 2 อะไรเป็นขั้นตอนที่ 3 แล้วก็อะไรเป็นขั้นตอนที่ 4 อันนี้นักเรียนลองดูก่อนนะครับ นะคิดว่าอะไรน่าจะเป็นขั้นตอนที่ 1 ครับ ดูจากรูป กด enter บนคีย์บอร์ดใช่ไหมจะกดได้คือมันจะต้องมีอะไรก่อนหน้านี้นะครับก็คือ เข้าสู่เว็บไซต์หรือเปล่าเข้าสู่เว็บไซต์ Google นะครับจากนั้นก็อะไร โปรแกรมก็แสดงเว็บต่างๆขึ้นมาพิมพ์คำค้นหา อะไรน่าจะเป็น ลำดับแรกนะครับ น่าจะเป็นอะไรครับครูปรับนี่นิดนึงนะครับ อะไรจะเป็นข้อที่หนึ่ง น่าจะเป็น ขอไข่น่าจะเป็นลำดับที่หนึ่งเนาะ นะครับต้องพิมพ์ Google ก่อนนะครับจากนั้น ใช่ไหม ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองนะครับขั้นตอนที่สองน่าจะเป็นตัวไหน ขั้นตอนที่สอง ก็น่าจะเป็นพิมพ์คำค้นหา นะครับหนูเปิด Google เสร็จนี่ดูจากรูปนี้นะครับ ดูจากรูปนี้ดูจากรูปนี้นะครับหนูพิมพ์ Google ใช่ไหมพิมพ์ www ใช่ไหมพิมพ์เสร็จปุ๊บมันจะเข้ามาในหน้านี้ถูกไหมพอเข้าหน้านี้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องพิมพ์คำค้นหาลำดับที่2ใช่ไหมถูกปะจากนั้นเราก็ต้องกดอะไรครับ กดคีย์บอร์ดถูกไหมกด enter ครับปุ่ม enter จะเป็นปุ่มแบบนี้บนคีย์บอร์ดนะครับ นึกออกไหม enter E N T E R นะครับตัวนี้เนาะ นะครับประมาณนี้นะครับ enter พอกด enter เสร็จปั๊บมันก็จะเข้าไปในสูตรในหน้าเว็บไซต์ต่างๆเพราะฉะนั้นลำดับที่3น่าจะเป็นการกด enter ครับพอหนูกด enter ปุ๊บ หน้า Google ก็จะเปลี่ยนไปนะครับเราก็จะแสดงหน้าเว็บไซต์ต่างๆที่เราค้นหาโผล่ขึ้นมาเป็นลำดับ4เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอามาเรียงลำดับนะครับอะไรเป็น1อะไรเป็น2อะไรเป็น3อะไรเป็น4เรียงลำดับแล้วนะครับนักเรียนก็มาจัดลำดับเอานะครับก็เอากอไก่ขอไข่คอควายมาเรียงลำดับตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับนักเรียนเข้าใจนะครับค่อยๆดูนะครับทีนี้ต่อมานะถัดไปนะครับ ในส่วนถัดไป เขาบอกว่านักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนนะครับนักเรียนจงเรียงลำดับขั้นตอนการค้นหาภาพบนเว็บไซต์นะครับการค้นหาภาพบนเว็บไซต์ google.co.th แล้วก็บันทึกภาพนะครับบันทึกภาพโดยนำตัวอักษรหน้าข้อความมาเรียงลำดับเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเริ่มจากอะไรก่อนขั้นตอนที่1เหมือนเดิมครับเราอ่านก่อนมันน่าจะเป็นอะไรครับเราต้องอ่านก่อนนะครับ ขอปรับไอ้นี่นิดนึงนะครับ อ่านก่อน อันแรกเขาบอกว่าให้คลิกเมาส์เลือกค้นหารูปแล้วก็อะไรนะพิมพ์คำค้นภาพที่ต้องการแล้วกด enter เข้าสู่เว็บไซต์คลิกขวาเลือกคำสั่ง save image as นะครับแล้วก็อะไรเนี่ยคลิกเมาส์เลือกภาพที่ต้องการ คลิกเมาส์เลือกปุ่มเซฟภาพที่เลือกจากนั้นก็บันทึกไว้ในโฟลเดอร์นะครับเราก็คลิกเมาส์เลือกไฟล์โฟลเดอร์ที่ต้องการเก็บ ต้องเริ่มจากอะไรก่อนอันแรกน่าจะเป็นเกี่ยวกับ ข้อหนึ่ง ปรับให้นิดนึงนะครับ ข้อหนึ่งน่าจะเป็นอะไรครับ ข้อหนึ่งก็ น่าจะพิมพ์ก่อนเนาะพิมพ์ก่อนอันที่หนึ่ง พิมพ์ Google นะครับจากนั้นทำอะไรครับ ขั้นตอนที่2ก็เป็น พอเข้าสู่เว็บไซต์ก็พิมพ์คำค้นนะครับพอพิมพ์คำค้นภาพเป็นขั้นตอนที่2พอพิมพ์คำค้นเสร็จกด Enter ปั๊บมันจะขึ้นอะไรมา มันจะน่าจะขึ้นอะไรครับ มันก็จะมีรูปมาให้เราเลือกถูกไหมมันก็จะมีโครงสร้างของรูปมาให้เราเลือกเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง คลิกเลือกรูปภาพเสร็จ พอเราคลิกเลือกรูปภาพเสร็จอะไรต่อครับ คลิกเมาส์เลือกค้นรูปก่อนนะครับต้องดูเลือกค้นรูปก่อนนะข้ามไปนิดนึงโทษนะครับต้องเลือกค้นรูปเสร็จนะครับต้องเลือกก่อนเลือกค้นรูปปั๊บ แล้วก็จะมาเข้ามาในสู่อะไรครับ คลิกภาพที่ต้องการเป็นลำดับที่ 4 พอคลิกภาพที่ต้องการเสร็จทำอะไรต่อ พอเจอรูปภาพก็เข้าไปทำการ อะไรครับ ทำการ คลิกขวาใช่ไหมใช่ไหม คลิกขวาถูกไหมครับ5ขั้นตอนที่5คือคลิกขวาพอขั้นตอนที่6คืออะไรครับ มันจะให้เลือกโฟลเดอร์นะครับเดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะครับเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการก่อนนะครับอันนี้ขั้นตอนที่6จากนั้นพอขั้นตอนที่7พอเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการเก็บแล้วกดพอกด Open เสร็จปั๊บ เดี๋ยวมันก็จะเข้ามาในปุ่ม ให้เราเลือกว่าเราจะเซฟรูปไหมก็จะเป็นขั้นตอนที่7แบบนี้นะครับนักเรียนลองดูก่อนนะครับลองดูก่อนแล้วเดี๋ยวคุณครูจะ สาธิตวิธีการทำให้นะครับสาธิตวิธีการทำให้ ก็ จะขึ้นในบางส่วนให้นักเรียนเห็นนะครับจะขึ้นในบางส่วนให้นักเรียนเห็น แป๊บนะครับแป๊บนะครับ สักครู่สักครู่สักครู่ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับก็ เริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับก็ให้เป็นแบบนี้ ก็พิมพ์ Google นะครับ เริ่มแรกนะครับเริ่มแรกก็จะประมาณนี้นะครับคุณครูก็จะพิมพ์ http ครับ :google.co.th เนาะ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะเข้าในส่วนของ Google จากนั้นเราก็พิมพ์รูปเลยครับเช่นยกตัวอย่างรูปแมวนะครับ เป็น CAT ก็ได้เป็นแมวก็ได้เป็นภาษาไทยนะครับเป็นแมวเสร็จกด เห็นไหมกด enter นะครับหนูดูตามในหนังสือนะครับเรียงลำดับหน้าที่63นะครับ เรียงลำดับเลยก็คือพอพิมพ์คำค้นเสร็จแล้วก็กด enter ที่คีย์บอร์ดใช่ไหม ขั้นตอนที่3คืออะไรครับเราก็ไปเลือกที่คำว่าค้นรูปใช่ไหมครับค้นรูปเห็นไหมค้นรูป นะครับ ขั้นตอนที่4คืออะไรครับเลือกรูปที่ต้องการนะครับนี่เมื่อวานกำลังฮิตเลย Popcat นะครับเลือกรูปที่ต้องการปุ๊บ พอกดเสร็จทำอะไรต่อ เลือกรูปที่ต้องการแล้วปั๊บจากนั้นทำการคลิกขวาครับคลิกขวาจริงๆอ่ะ คุณครูทำตรงนี้ครับมันจะต้องขึ้นในส่วนของคลิกขวาให้นะครับแต่บังเอิญมันไม่ขึ้นนะครับคลิกขวาปั๊บมันก็จะไป ตอนนี้อยู่ที่ข้ององูนะครับคลิกขวาเสร็จหาคำสั่ง save image as นะครับ save image as นะครับ save image as แล้วก็จากนั้น พอหนู save image as เสร็จมันก็จะให้หนูเลือกโฟลเดอร์ข้อที่6นะครับมันก็จะเลือกโฟลเดอร์มันจะเป็นโฟลเดอร์เหลืองๆนะครับหนูก็เลือกเลยว่าหนูจะเซฟไปในโฟลเดอร์ไหนนะครับ แล้วจากนั้นกด Open นะครับกด Open แล้วก็ เข้าไป กดบันทึกได้เลยนะครับกด Save ไฟล์ได้เลยอันนี้ก็คือขั้นตอนของการใช้การเซฟรูปภาพบน Search Engine นะครับเบื้องต้นนะครับบางทีข้อมูลมันไม่ขึ้นนะครับบางทีความดิครูอัดหน้าจอโดยโปรแกรมบางที บางเมนูมันไม่ขึ้นเช่นการคลิกขวาบนรูปภาพครับคลิกขวาบนรูปภาพแล้วมันอาจจะไม่ขึ้นอันนี้คือหนูต้องไป ทบทวนจากในคอมพิวเตอร์ที่บ้านเพิ่มเติมนะครับอ่ะ กลับมาในส่วนของ ตัวสไลด์นะครับกลับมาในส่วนของตัวสไลด์ อ่ะกลับมาในส่วนตัวสไลด์นะครับอ่ะทีนี้ ก็เรียงลำดับนะครับรู้สึกว่าขั้นตอนนี้ครับมันจะไม่ขึ้นครับที่เมื่อกี้แสดงผลไปขั้นตอนนี้มันจะไม่ขึ้นคลิกขวามันจะไม่ขึ้นเมนูนี้นะครับมันจะไม่ขึ้นแล้วก็เมนูนี้ครับมันจะไม่ขึ้นนะครับ โปรแกรมที่คุณครูอัดหน้าจอมันไม่แสดงผลนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกเมนูนี้มันจะไม่ขึ้นนะครับมันจะไม่ขึ้นประมาณ3เมนูเนี่ยครับที่มันมองไม่เห็นนะครับแต่ถ้าทำในคอมพิวเตอร์ให้ทำตามได้เลยครับมันก็จะมองเห็นเมนูหาคำสั่งว่า save image as แล้วจะมีคำหนึ่งครับ image อีกบางเครื่องมันจะใช้คำว่า save picture ครับ picture กับ image ก็แปลว่ารูปภาพเหมือนกันเพราะฉะนั้น ใช้ได้ทั้งสองคำครับใช้ได้ทั้งสองคำ picture นะครับ picture นะครับอันนี้ก็ลองดูนะครับทีนี้ต่อมานะครับสไลด์ถัดไปนักเรียนก็เรียงลำดับตรงนี้คุณครูด้วยนะครับว่าอะไรคือขั้นตอนที่1นะครับครูเรียงลำดับมาให้แล้ว ทางฝั่ง ซ้ายมือนะครับเรียงลำดับมาให้แล้วนะครับ ปรับเป็นเลเซอร์ก่อนได้ไม่งงนะครับเรียงลำดับมาให้แล้วนักเรียนก็เอามาใส่เรียงลำดับตรงนี้นะครับให้เรียบร้อยต่อมา ทีนี้นักเรียนวิเคราะห์นะครับนักเรียนวิเคราะห์ปัญหาความไม่น่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับจากนั้นก็เขียนลงไปในแผนภาพความคิดนะครับ วิเคราะห์ก่อนนะครับส่วนใหญ่ ปัญหาของความไม่น่าเชื่อถือของข้อมูลจะเป็นอะไรครับก็ ปัญหามันก็ตามนั้นเลยนะครับจากนั้นก็อะไรต่อครับ สาเหตุ ปัญหาเรารู้แล้วนี่ก็คือนี่ปัญหาคือความ ไม่น่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับสาเหตุก็1เราไม่พิจารณา ผู้เขียนเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวนี้มันมีเว็บปลอมเยอะนะครับ fake news มีเยอะนะครับ2ข้อมูลที่ได้รับอาจจะไม่ทันสมัยบางทีมันมีข้อมูลนะครับแล้วมันเป็นข้อมูลเดิมนะครับมันเป็นข้อมูลเดิมข้อมูลอาจจะไม่ทันสมัยนะครับต่อมา สาเหตุ ค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับบางทีมันมีเว็บเยอะครับเดี๋ยวนี้มันมีเว็บปลอมมีเว็บนู่นนี่นั่นให้ข้อมูลผิดให้ข้อมูลเท็จนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็ต้อง พิจารณาวิเคราะห์นิดหนึ่งนะครับว่าถ้าเราได้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไม่น่าเชื่อถือมันมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างนะครับผลที่เกิดขึ้นครับ ก็ทำให้ข้อมูลนะครับที่ได้รับขาดความถูกต้องและไม่สามารถนำข้อมูลไปใช้ได้นะครับหรือ ถ้าเรา มีผลกระทบเราก็ต้องมีแนวทางการแก้ปัญหาใช่ไหมแนวทางคืออะไรบ้างครับก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบ ผู้ที่เขียนเว็บไซต์ครับเราก็เข้าไปประเมินว่าคนที่เขียนนะครับมีความน่าเชื่อถือไหมนะครับแล้วก็พิจารณาเรื่องของวันที่เผยแพร่ด้วยนะครับบางทีเราว่าข้อมูลเราใหม่สุดแต่เวลาเราไปดูวันอัปเดตในเว็บไซต์ครับมันอาจจะแบบว่า วันที่เขาอัปเดตข้อมูลลงมามันเก่ามากนะครับ ทีนี้มาดู ความทันสมัยของข้อมูลและการสืบค้นนะครับบางทีเราจะสืบค้นข้อมูลหนึ่งเรื่องนะครับเราต้องใช้หลายๆเว็บไซต์นะครับมาเป็นการประกอบในการเก็บข้อมูลเพราะฉะนั้น การค้นหาข้อมูลเยอะๆเราเอามาเปรียบเทียบกันนะครับไม่ใช่ว่าเราหาข้อมูลเว็บแรกเราเชื่อเว็บแรกเลยนะครับไม่ได้ครับเราต้องเปรียบเทียบข้อมูลระหว่างแต่ละเว็บข้อมูลเหมือนกันเราถึงจะดึงข้อมูลมาใช้งานได้อันนี้ไปฝากไว้นะครับฝากไว้สำหรับการค้นหาข้อมูลโดยใช้ Search Engine โดยผ่าน Google นะครับผ่านตัว Google ตัวนี้นะครับตัวนี้ ผ่านตัว Google คือนักเรียนทุกคนใช้กันทุกคนใช้กันหมดแล้วครับแต่อาจจะใช้เพิ่มเติมมากกว่านี้ก็ได้นะครับอ่ะทีนี้หน้าต่อมา หน้าต่อมาตรงนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนค้นหานะครับนักเรียนค้นหาข้อมูลและภาพในประเด็นที่สนใจเกี่ยวกับจังหวัดของตนเองนะครับแล้วก็นำ ข้อมูลที่ได้มาเขียนเรียบเรียงนะครับเป็นข้อความประมาณ10บรรทัดนะครับแล้วก็ติดภาพหรือวาดภาพประกอบนะครับแล้วอ้างอิงแหล่งที่มาข้อมูลที่นักเรียนค้นคว้านะครับที่นักเรียนค้นคว้าแล้วตอบคำถามนะครับทีนี้ทำยังไงครับก็ ทำอย่างนี้ครับก็นักเรียนไปค้นหาข้อมูลในเว็บนะครับไปค้นหาข้อมูลในเว็บ นะครับก็ประมาณนี้นะครับอ่ะ คุณครูก็จะย้อนกลับไปในส่วนของที่เป็น Google นะครับตรงนี้นักเรียนทำเองนะครับในส่วนของตรงนี้คือด้านบนนักเรียนอาจจะติดภาพมาหรือนักเรียนอาจจะวาดภาพประกอบก็ได้นะครับถ้าที่บ้านไม่มีเครื่องปริ้นนะครับที่บ้านไม่มีเครื่องปริ้นจะวาดภาพประกอบก็ได้จะเป็นข้อมูลในจังหวัดตัวเองนะครับเกี่ยวกับจังหวัดของตนเองนะครับ จะใช้จังหวัดสมุทรสาครนครปฐมนะครับพื้นที่ที่ตัวเองอยู่นะครับบ้านเกิดของตัวเองก็ได้เป็นจังหวัดนะครับทีนี้ต่อมาตรงนี้จะเป็นอธิบายนะครับอธิบายรายละเอียดของข้อมูลที่หนูค้นหามาในจังหวัดนะครับ อ่ะก็มาดูข้อมูลนะครับครูจะย้อนมาให้ดูนะครับ ปรับมา กลับมาในหน้าเว็บไซต์เหมือนเดิมนะครับทีนี้ก็เหมือนเดิมครับย้อนกลับนะครับ อ่ะเราก็กลับมาเวลาค้นหาข้อมูลนะครับ อ่ะเช่น เราก็พิมพ์ไปเลยครับสมุทร สาครนะครับไอ้สมมติครูอยู่จังหวัดสมุทรสาครครูพิมพ์สมุทรสาครใครอยู่สมุทรสงครามก็พิมพ์สมุทรสงครามนะครับอ่ะสมุทรสาครนะครับจากนั้นก็ enter นะครับแล้วเราก็จะไปดูก่อนว่าเราจะทำอะไรนะครับเขาบอกว่าอะไรครับสนใจอะไรบ้างในสมุทรสาครนะครับ หรือหนูจะพิมพ์อย่างนี้ก็ได้ครับให้มันหาง่ายขึ้นสิ่ง ที่ สนใจ อาจจะพิมพ์แบบนี้ ตามโจทย์เลย เนี่ยมีเต็มเลยครับพอมันมีรายการมาที่แล้วก็จะรู้แล้วเราจะเอาอะไรดีนะครับเราก็อาจจะไป อัปเดต15ที่นะครับ เนี่ยเห็นปะพอเราค้นเป็นนะครับเราฝึกคำเป็นเราฝึกคำเราใช้คำค้นเป็นเนี่ยเราก็จะเจอได้เลยโอ้ยจากที่เราไม่รู้จักเราก็จะรู้จักเลยนะครับเห็นไหม อัปเดต15ที่เที่ยวสมุทรสาครนะครับขับรถเที่ยวใกล้กรุงเทพด้วยนะครับนี่ เห็นไหมมีเต็มเลยนะครับสะพานแดงนะครับจุดชมปลาโลมาเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับมีรายละเอียดบอกนะครับถ้ารายละเอียดมันน้อยเกินไปเพราะว่าเนื่องจากว่าคุณครูบังคับว่า10บรรทัดนะครับ10บรรทัดนะครับนักเรียนก็อาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมายกตัวอย่างสะพานแดงเนี้ยหนูหาข้อมูลแล้วมันได้น้อยเกินไปเอ้ยมันครูหนูได้ข้อมูลนิดเดียวเองหนูจะเอาข้อมูลไปเพิ่มยังไงครับ หนูก็เอาข้อมูลแบบนี้นะครับอันนี้คือเทคนิคนะครับ เราก็ คลิกขวา หรือเราจะพิมพ์คำว่าสะพานแดงไปเลยนะครับครูก็คลิกขวา copy ไปนะครับแล้วครูก็กลับไปในหน้าของ Google เหมือนเดิมครับ ครูก็เปลี่ยนคำตรงนี้ครับแล้วครูก็เอาคำว่าสะพานแดงจุดชมปลาโลมาเนี่ยครับ มา enter ปุ๊บจากนั้นคุณครูก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่า ว่าสามารถเขียนอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับสะพานแดงหรือว่ารายละเอียดของสถานที่ท่องเที่ยวอันนี้เพิ่มเติมอะไรได้อีกนะครับครูก็ไปดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวมันก็จะมีเห็นไหมมันก็จะมีข้อความเพิ่มนะครับนักเรียนก็เอาข้อความในส่วนนี้มาเขียนนะครับในหน้า 65 เพิ่มเติมได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับทีนี้กลับมาในส่วนของตัวสไลด์นะครับกลับมาในส่วนตัวสไลด์ กลับมาในส่วนตัวสไลด์นะครับตรงนี้ทำเองนะครับตรงนี้ทำเองนะครับก็เมื่อกี้สอนวิธีการดูข้อมูลแล้วนะครับต่อมา ตรงนี้ด้วยนะครับนักเรียนก็ดูนะครับ นักเรียนเลือกข้อมูลจากเว็บไซต์และหน่วยงานใดนะครับเว็บไซต์และด้วยหน่วยงานใดกลับไป ก็วิธีดูแบบนี้นะครับเว็บไซต์แล้วหน่วยงานใดเว็บไซต์ก็ให้เลือกจากข้างบนครับมาจากเว็บไซต์อะไรครับเห็นไหม นี่ครับเว็บไซต์ เนี่ยไปด้วยกันนะครับไปด้วยกัน .com อันนี้เว็บไซต์นะครับหน่วยงานนะครับ หน่วยงานก็อาจจะต้องดูตรงนี้ครับเรื่องของด้านล่างครับด้านล่างสุดของเว็บก็จะเป็นหน่วยงานนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นหน่วยงานนะครับเวลาดูข้อมูลดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ดูตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้หน่วยงานอะไรครับแหล่งชุมชนนะครับของคนชอบเที่ยวเนี่ยเขาจะมีรูปภาพอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน่วยงานนะครับ บางทีไม่เป็นหน่วยงานบางทีมันจะเป็นเรื่องของเป็นกลุ่มที่ทำครับหรือว่าจะเป็นข้อมูลท่องเที่ยวนักเรียนลองหาดูครับเบื้องต้นนะครับหาจากในเว็บแบบนี้ครับเบื้องต้น นะครับลองหาดูนะครับเดี๋ยวจะเจอหน่วยงานนะครับไม่เจอหน่วยงานก็จะเป็นชื่อเว็บไปเลยก็ได้นะครับถ้าไม่เจอหน่วยงานก็จะเป็นชื่อเว็บไซต์เนี้ยไปด้วยกัน .com เนี้ย นะครับแบบนี้แล้วด้วยเหตุผลใดบ้างนะครับดูนะครับนะ ก็จะกลับไปในสไลด์นะครับพอหนูดูหน่วยงานแล้วหนูดูแหล่งที่มาแล้วดูจากเว็บไซต์ไหนแล้วเอามาจากข้อมูลจากเว็บไซต์ไหนหนูเขียนลงไปนะครับแล้วก็กลับมาที่สไลด์เหมือนเดิมนะครับทีนี้ครูจะพากลับมาที่สไลด์นะครับ นักเรียนก็ดูนะครับในส่วนที่นักเรียนเลือกข้อมูลมาจากเว็บไซต์ไหนก็เขียนไปนะครับถ้าไม่มีหน่วยงานก็เขียนที่เว็บไซต์ไปด้วยเหตุผลใดก็อธิบายไปครับเว็บไซต์นี้มันทำอะไรบ้างนะครับทีนี้มาดูในส่วนของการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับการใช้อินเทอร์เน็ตมีประโยชน์อย่างไรอันนี้นักเรียนเพิ่มเติมจากของคุณครูได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเอาตามคุณครูก็ได้นะครับเพราะว่าในหนังสือมีบอกอยู่แล้วนะครับการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับประโยชน์ของการใช้อินเทอร์เน็ตมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกครับก็คือสามารถ ช่วยในการติดต่อสื่อสารทางไกลได้นะครับ2ช่วยในการสืบค้นข้อมูลได้นะครับ3ช่วยทบทวนบทเรียนเรื่องที่สนใจได้4ช่วยอ่านข่าวสารของหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆได้ข้อ5ข้อ6ข้อ7แล้วแต่ครับหนูใน4ข้อครับหนูไม่จำเป็นต้องเอาตามครูก็ได้ หนูคิดเองก็ได้นะครับก็ใส่มา4อย่างนะครับ ประมาณนี้นะครับประโยชน์ของการใช้อินเทอร์เน็ตในหนังสือมีครับลองดูนะครับใครหาเพิ่มเติมใครจะนอกเหนือจาก4ข้อที่คุณครูให้นะครับไปหาเอาในอินเทอร์เน็ตเมื่อกี้สอนไปแล้วนะครับหนูก็พิมพ์คำว่าอะไรครับประโยชน์ของการใช้อินเทอร์เน็ต ใน Google เลยครับปึ้งหนูก็จะเจอ เป็น list รายการเลยนะครับหนูก็เอามาเขียนนะครับต่อมา อันสุดท้ายนะครับอันสุดท้ายเขาบอกว่าให้นักเรียนนะครับเขียนสรุปความรู้นะครับเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับและการค้นหาข้อมูลนะครับการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์ต่างๆนะครับที่ตนเองสนใจ ซึ่ง นะครับถึงตรงนี้แล้วนะ ซึ่งการจะค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนั้นจำเป็นต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะครับ หนูลองยกตัวอย่างมาเบื้องต้นก่อนก็ได้ครับจากของคุณครูนึกถึงอะไรบ้างก็หนึ่งต้องมีการพิจารณาถึงผู้สร้างเว็บไซต์ความน่าเชื่อถือของ ประเภทเว็บไซต์นะครับแล้วก็วันที่เผยแพร่ข้อมูลนะครับแล้วความทันสมัยอันนี้คือสิ่งที่ต้องคำนึงถึงหนูอาจจะหาเพิ่มเติมมาก็ได้นะครับในส่วนนี้ของการค้นหาข้อมูลบน Search Engine อันนี้ก็ลองดูนะครับไปฝึกใช้ดูนะครับฝึกใช้คำค้นให้เป็นฝึกใช้ Google ให้เป็นนะครับฝึกหลายๆอย่างของ Google เช่นการค้นหาเว็บไซต์การหารูปนะครับการบันทึกรูปจากเว็บไซต์มาทำงานทำรายงานอันนี้ก็ลองฝึกไว้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับนักเรียนก็ส่งงานมาเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้นะครับเอาไว้เจอกับครูเมย์ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย